ดิลกนะคะว่าสถานการณ์ในประเทศไทยอะค่ะของโรคหัวใจหลอดเลือดแล้วก็โรคทางเมตาบอลิกเนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรแล้วก็สร้างภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขต่อประเทศโดยรวมมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นคำถามที่หนึ่งนะคะส่วนลำดับที่สองเนี่ยความร่วมมือด้านงานวิจัยกับ Novo Nordisk ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญในการช่วยลดต้นทุนแล้วก็ลดความแออัดในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างไรในระยะยาว
ก็โรคหัวใจและหลอดเลือดและก็ทางเมตาบอลิกนะครับเราอาจจะรู้จักดีนะครับถ้าเราพูดถึงโรคหัวใจขาดเลือดหรือโรคทางสมองขาดเลือดอย่างอัมพาต โรคทางเมตาบอลิกนะฮะก็เป็นเกี่ยวกับการเผาผลาญที่รู้จักดีก็พวกเบาหวานนะครับไขมันในเลือดสูงเป็นต้นนะฮะถ้าเราดูในกลุ่มสถิตินะฮะ โรคเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความชุกนะฮะมีความชุกที่สูงมากในประเทศไทยเรามีจำนวนหลายล้านคนนะฮะแล้วก็น่าจะถือว่าเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆถ้าทั่วโลกเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะฮะในประเทศไทยเราก็จะติดหนึ่งในสามเสมอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบต่อ ประเทศเราเนี่ยมีหลายมิตินะครับเรื่องของผู้ป่วยที่จำนวนมากทำให้เกิดการเสียชีวิตและพิการเยอะนะครับก็เป็นภาระของครอบครัวและสังคมเป็นอย่างมากนะครับในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีการที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยเหล่านี้นะครับเช่นค่ายา ค่าใช้จ่ายที่ต้องมาโรงพยาบาลนะครับในการนอนแอดมิดรักษาตัวแต่ละครั้งนะครับหรือว่าแม้แต่ค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะครับ ผู้ดูแลนะครับในการใช้เวลาในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ในการพามาโรงพยาบาลในการดูแลที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตีเป็นมูลค่าเนี่ยผมคิดว่าจำนวนมากเลยนะฮะอาจจะเป็นหลักเป็นพันเป็นหมื่นล้านด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบต่อจากโรคนี้ต่อประเทศไทยเราเนี่ยก็มีมากกว่าที่คิดนะครับการจัดการกับปัญหานี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญของประเทศระดับนโยบายเลยทีเดียวนะครับ ถ้าย้อนกลับมาถึงความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลนะครับคณะแพทยศาสตร์แล้วก็โนโว นอร์ดิสฟาร์มาประเทศไทยนะครับ ในวันนี้เนี่ยจะเป็นความร่วมมือในการพัฒนาเรื่องงานวิจัยนวัตกรรม ซึ่งผมคิดว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำสำคัญนะฮะเป็นความหมายที่สำคัญในการพัฒนาระบบสาธารณสุขประเทศเลยเพราะว่าในโนโว นอร์ดิสเองก็เป็นประเทศ เป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกนะฮะในการวิจัยนวัตกรรมการรักษาใหม่ๆโดยเฉพาะกับกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจและก็เมตาบอลิกนี้นะครับบริษัทก็จะเป็นระดับ global นะครับแล้วก็ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ดีๆในการรักษาคนไข้เป็นจำนวนมากการร่วมมือกับธรรมศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีหลายนัยยะที่ตามมานะครับคือการวิจัย ก็จะมีการขยายตัวขึ้นอย่างมากในประเทศไทยนะครับ มีการศึกษาก่อนยาจะออกมาใช้เนี่ยเราก็จะทราบดีว่าจะมีการศึกษาอยู่เป็นหลายปีนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาอยู่ในทางประเทศตะวันตกหรือสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันในประเทศไทยเราก็มีมาตรฐานที่สูงนะฮะเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ การที่ถูกยอมรับเนี่ยก็จะเป็นการนำมาซึ่งการนำโครงการต่างๆเข้ามาในประเทศไทยธรรมศาสตร์ก็พร้อมจะเป็น เรียก site หรือว่าสถานที่ศึกษาที่สำคัญของการวิจัยดังกล่าวนะครับ เราก็มีความพร้อมโดยคณะแพทยศาสตร์ที่มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ เป็นจำนวนมากนะครับ โรงพยาบาลก็มี infrastructure ในการที่จะรองรับการวิจัยต่างๆนะครับ เรามีนักวิจัยผู้ช่วยวิจัยจำนวนมาก การร่วมมือครั้งนี้ก็จะทำให้งานวิจัยเนี่ยถูกผลักดัน ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆโดยเฉพาะในประเทศไทยเรามีส่วนร่วมแต่แรกเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับในการเข้าถึงการรักษาหรือนวัตกรรมใหม่ๆ โดยเร็วและสุดท้ายก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
ไป